เธอมาทำให้ละลายโดนสาปไปตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้อิ่ม อย่าคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริ่ม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ เอ้ยบอสเอาบอสใส่หน้ากากยังบอสต้องเปลี่ยนอ๋อต้องเปลี่ยนด้วยวะ
พี่แม่งไม่โหลด
ผมมาก่อนละกันนะงั้นนะ
อยู่
ว่าไง
ไม่โหลด
แบบไม่โหลดอะไรวะ
พี่ปล่อยผมดิ
พี่ไปผมดีอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
โหลด
ป้าสวัสดีค่ะ
เฮ้ย เราต้องไม่รู้ดิเราไม่รู้เขาไม่รู้ว่าเราเป็นใคร
เดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้
ไอ้มาเราไปตรงอื่นกันเถอะ
แป๊บนะแป๊บนะ
ไอ้มาเราไปตรงอื่นกันเถอะมา เสียวหัวขาด
ไปเร็ว
ฝืนหัวใจด้วยให้ไหว เธออยู่ตรงนั้น อยากเพียงแค่ชิดใกล้ห้ามใจเท่าไรไม่ได้สักที
วายู
ว่ายังไงไม่ใช่วายูซะหน่อย
เธอจะเรียกอะไรดีอะ
ไม่ใช่วายูซะหน่อย
ทั้งชุดนี้มันเด่น อ๋อไม่ใช่วายูเหรอ
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์เออเบอร์เกอร์
ไม่รู้เขาอยู่ไหนกันก็ไม่รู้เบอร์เกอร์มากับทีเล็ก
เบอร์เกอร์มากับทีเล็ก
ใช่
สวัสดีครับ
อู้สะ อ๋อ
เบอร์เกอร์มากับทีเล็ก ทีเล็กก็ไม่รู้กับเบอร์เกอร์ก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนกัน
โอเค เดี๋ยวถามพิธีกรให้แป๊บ
แต่ไม่หน่อยเขาไปไหนกันก็ไม่รู้ เราตั้งนานแล้วน่ะ <coughs> ส่งมา
เบอร์เกอร์
อะไรครับ
ไดโน
ทีเล็ก
ทีเล็ก
ใช่
ไดโน
ทีเล็ก
ไดโน
มึงไม่เล่นกับเขาเลยเหรอไอ้ม้าไอ้เหี้ย เออ
เขาบอกว่า ให้ติดต่อนายกเลย เนี่ย ทำมือเป็นรูป F6 เลย
ติดต่อแล้ว
โอเค นั่นแหละ โอ๊ยมันเป็นอะไร
มันเป็นไดโนเสาร์ไงเสียงมันดังมันเป็นไดโนเสาร์
เสียงดังไหมเสียงดังไหมพอดีไหม
พอดีแล้วของบอสพอดีแล้วเอ้ย
โอเค
ของพี่มินไนพอดีแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่นั่นมุกผม
แฮมเบอร์เกอร์ขึ้นไปได้เลย
ขอบคุณครับผมครับ
แข่งร้องเพลงหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อกี้ผมก็ร้องแค่เพลงนะ
อ้า อ้า อ้า
ครับนิดนึงนิดนึงเนาะ อ่าฮะ กากนี้แหละที่รอมานาน
อ้า
เออว่าแต่นะคะหน้ากากลิงนี่คือแบบมีหวานจงหวานใจหรือยังครับเนี่ย
อ้า
อ่ะไม่มีครับ
โอ้
อ่ะอย่าทำเสียงพังดิ
ร้องเพราะมากเลยนะครับขาวมูกเลยนะไม่ทราบว่าถอดเสื้อให้ดูได้ไหม
โอเค
อุ้ย
มาเมีย
ครับมันเป็นรายการทีวีนะครับ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่อ๋อ
โอเค
อ๋อ
ลืมไปครับโอเคครับงั้น
แค่ผ่านมา
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
เพียงสบต
อืม
ครับ
า
ขาโบขาโบ
ขาโบ๊ะเลย
เหมือนว่าใจ
ต่อไปนะครับหน้ากากอะไรครับคุณอาชา
หน้ากากแฮมเบอร์เกอร์ครับ
หลับ
มาแล้วมาแล้ว
แทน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 
อ๋อยังไม่หลับ แทนแทน
แทนแทนแท
แทนแทนแท
น
น เลย
อ้าว
เลยครับเลยครับ
น่าจะเล่นมุกนะ
โทษทีครับ
อ๋อ ว่าแต่วันนี้มาร้องเพลงอะไรครับคุณหน้ากาก
อ่า
เออ
อ่าตอนแรกว่าจะร้องริมสระครับ
ดิมโต
ริมสระ
แต่ว่ามีคนร้องไปแล้วก็เลยเป็น
อ๋อ
โต๊ะจีนแทนครับ
งั้นร้องริมระเบียงไหมครับ
โต๊ะจีนร้องโต๊ะจีนครับ
อ๋อ โต๊ะจีน
ใช่ครับ
โอเคครับ เอออันนี้ร้องให้ใครหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ค่ะร้องโต๊ะจีนครับ
โอเคครับโอเคครับนั่นเชิญร้องเลยนะครับ
ครับ
ครับ
เหงาไหมครับให้ยืนข้างๆไหม
ตะโกนละครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ยืนหรอกพูดเล่น
สวัสดีครับทุกคน
ครับ
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริ่ม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ แค่ผ่านมา เพียงสบตา เมื่อหัวใจ ลอยหลุดไป เธอฆ่าคนด้วยสายตาเพียงแค่เธอนั้นมองมาไม่ปลอดภัย แม้อยู่ไกล สักเท่าไร เมื่อว่าโดน ดึงดูดไป หากใครเข้าไปใกล้นานก็อยากที่จะต้านทาน อดใจไม่ไหว แค่อยากจะรู้จัก ก็เธอนั้นน่ารักสาแก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปไปตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้อิ่ม อย่าคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริ่ม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้ม เธอ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
เออผมชอบเสียงน้ำเสียงคุณมากเลยครับแต่ว่ากีตาร์เบาไปนิดนึง
มันอยู่ไกลครับ
ครับ
โอเคโอเค
เพราะว่าเห็นตอนแรกๆตอนแรกมันเสียงเบาไปนิดเราก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงด้วย
เดี๋ยวจะเปิดช้อปปิ้ง
ผมได้ยิน
แต่ว่าน้ำเสียงดีดีมาก
ครับผม
ดีเพราะว่ามาถึงท่อนฮุกโอเคเลยครับ
เลยครับ ครับมีใครอยากเสริมอะไรไหมครับ อ่ะโอเค ครับก็ถ้างั้นก็เดี๋ยวลงเวทีได้เลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
อุ้ย น้องราชมูเรล ต่อไปนะครับเอ้ยทางนี้โอเคไม่มีใครเล่นเล่นเองก็ได้นะครับตอนนี้
กูตื่นเต้นอะไรกับกูเนี่ย
พิธีกร
กูตื่นเต้นอะไรกับกูเนี่ยเฮ้ย ป้าตื่นเต้นอะไรของป้าก็ไม่รู้อ่ะเล่นผิดเลยอ่ะ อ๋อเซ็งว่ะอย่า เล่นผิดเลยอ่ะ โอ้เซ็งว่ะ เอ้ย
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปไปตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้อิ่ม